เอาละครับ Welcome to Shandian ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนครับ คุณเชื่อไหมผมรู้คำตอบตั้งแต่ยังไม่ถามเลยเว้ย ยังไงมันก็ต้องดราก้อนอยู่แล้วไหมแค่แอบหวังนิดๆเผื่อมีใครอยากจะฟังหน่วยซอสบ้าง โอเคครับ วันนี้ขอพูดถึงดราก้อน มังกี้ดีดราก้อนเกิดวันที่ 5 ตุลาคม ปัจจุบันอายุ 55 ปี กรุ๊ปเลือด F กรุ๊ปเดียวกันกับลูฟี่ครับ สูง 256 เซนติเมตร ประมาณ 8.5 ฟุต ปรากฏตัวครั้งแรกเล่มที่ 12 ตอนที่ 100 ส่วนอนิเมะตอนที่ 52 ครับ ผู้นำของกลุ่มคณะปฏิวัติ เป็นพ่อแท้ๆของมังกี้ดีลูฟี่ และเป็นลูกชายของมังกี้ดีกราฟ พ่อเป็นคณะปฏิวัติ ลูกเป็นโจรสลัด ปู่เป็นทหารเรือ เอาเรื่องเว้ยตระกูลนี้ ดราก้อนเกิดที่อาณาจักรโกอาในทะเลอีสต์บลู เป็นเมืองเดียวกันกับที่ลูฟี่ เอ็ดและซาโบอาศัยและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในสมัยเด็ก ดราก้อนก่อตั้งคณะปฏิวัติเมื่อราวๆ 19-24 ปีก่อน เป็นช่วงระยะเวลาที่โรเจอร์ถูกประหาร และลูฟี่เกิดในช่วงนั้นพอดี ปัจจุบันลูฟี่อายุ 19 ปีครับ เมื่อ 22 ปีก่อนเขาอยู่ในเหตุการณ์ประหารโรเจอร์ด้วย ซึ่งใบหน้าของเขาในตอนนั้นไม่มีแม้แต่รอยยิ้ม ซึ่งต่างจากคนอื่นที่หลังจากโรเจอร์ตายและประกาศว่ามีสมบัติซ่อนอยู่ ก็ตื่นเต้นดีใจอยากจะออกทะเลเพื่อจะล่าสมบัติลับวันพีช ดราก้อนคิดว่าโลกใบนี้โสมมเกินไป เขาจึงอยากที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้ดีขึ้น จึงได้ก่อตั้งคณะปฏิวัติขึ้นมา ปัจจุบันได้มีการเปิดเผยถึงเหล่าแม่ทัพของคณะปฏิวัติออกมาบ้างแล้ว ในตอนที่ 904 มีทั้งหมด 4 เหล่า คนแรกคือแม่ทัพมอรี่ แห่งทัพตะวันตก เขามีรูปร่างใหญ่โตเป็นเผ่าคนยักษ์ปัจจุบันอายุ 160 ปี มีอาวุธคือฉมวกยักษ์ประจำตัว มีพลังจากผลโอชิโอชิ ที่สามารถดันสิ่งต่างๆได้โดยไม่เกิดความเสียหายใดๆ มอรี่จึงสามารถมุดเข้าไปในดิน และสร้างโพรงให้ตามใจชอบ ในอดีตเขาเคยเป็นโจรสลัด และถูกคุมขังในอิมเพลดาว แต่ด้วยพลังจากผลโอชิทำให้เขาหลบหนีจากคุกไปได้ โดยไม่มีใครรู้ และได้เป็นหนึ่งในคณะปฏิวัติหลังจากนั้น ในอิมเพลดาวชั้น 5.5 นิวคามาแลนด์ มอรี่เป็นคนสร้างโพรงไว้ครับ ตอนที่อีวาถูกจับขังคุก เขาได้สร้างนิวคามาแลนด์ขึ้นมา ปัจจุบันอยู่ในความดูแลของมิสเตอร์ทู ก็รับช่วงต่อจากอีวานคอป คนที่ 2 เบโรเบตตี้ แห่งทัพตะวันออก สาวสวยสุดเซ็กซี่ หนึ่งในแม่ทัพคณะปฏิวัติ ผู้แบกธงแห่งอิสรภาพ แม่ทัพเบโรเบตตี้ เป็นผู้มีพลังจากผลปีศาจผลโคบุโคบุ สายพารามิเซีย เป็นพลังที่สามารถปลุกพลังแฝงในตัวผู้คนได้ พูดง่ายๆ คือการ buff เพิ่มพลังให้กับเพื่อนฝูงหรือลูกน้องนั่นเองครับ ผมชอบนะพลังนี้โคตรจะมีประโยชน์เลย คนที่ 3 แม่ทัพลินเบิร์ตแห่งทัพใต้ คนนี้นะครับผมคาดว่าน่าจะเป็นเผ่ามิง ก็ดูจากลักษณะเนาะเขาเป็นนักประดิษฐ์อุปกรณ์ที่เก่งคนหนึ่งเลย ในตอนที่เขาปรากฏตัวครั้งแรกเขามาพร้อมกับอุปกรณ์ jetpack ที่ใช้ในการบิน และอาวุธปืนน้ำแข็งสุดไฮเทค คนที่ 4 แม่ทัพคาราสึแห่งทัพเหนือ คาราสึในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าอีกา พลังของเขานั้นยังไม่แน่ชัดว่าเป็นพลังจากผลปีศาจสายอะไร แต่เขาสามารถกลายร่างตัวเองให้เป็นฝูงอีกาได้ ซึ่งไม่เหมือนกับพลังผลปีศาจสายโซออนทั่วไปครับ หลังจบภาคเดโรซาตอนซาโบล่ำลากลุ่มหมวกฟาง ก็คาราสึนี่แหละครับ ที่เป็นคนไปรับซาโบกลับมา ส่วนซาโบที่ว่าเป็นเบอร์ 2 ของคณะปฏิวัติ เพื่อนๆคิดว่าเบอร์ 1 เป็นใครครับ ส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าจะมีนะ ถึงมีก็คงเป็นดราก้อนนั่นแหละ เพราะในวันพีชตอนที่ 904 ตอนที่ประชุมคณะปฏิวัติก่อนบุกมาที่จัว ถ้ามีเบอร์ 1 มันต้องอยู่ในเหตุการณ์แล้วเว้ย และอย่างตอนที่ 956 ที่มีข่าวบางอย่างของซาโบ และภาพตัดมาที่คณะปฏิวัติ ไม่ได้มีใครแปลกไปจากเดิมเลยนะ ก็ส่วนใหญ่คือเรารู้จักกันหมดแล้วครับ ก็อาจจะเป็นตัวดราก้อนเองนั่นแหละที่เป็นเบอร์ 1 ของคณะปฏิวัติ หรืออาจจะไม่นับก็ได้นะ ดราก้อนได้เจอกับซาโบในตอนเด็ก เขาบอกกับดราก้อนว่า ผมอายเหลือเกินที่เกิดในชนชั้นสูงทำให้ดราก้อนถึงกับชะงักว่า แม้แต่เด็กไร้เดียงสา ยังรู้ถึงความโสมมของอาณาจักรโกอา เพราะดราก้อนมองเห็นว่าอาณาจักรโกอา คือโมเดลขนาดเล็กที่แสดงให้เห็นถึงความโสมมของโลกในยุคถัดไป ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับ เห็นได้จากอาณาจักรต่างๆที่ลูฟี่ไปนั่นแหละ และจากเหตุการณ์นี้ยิ่งทำให้ตัวดราก้อนนั้น ต้องการเปลี่ยนแปลงโลกให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมให้ได้ ศัตรูโดยตรงของดราก้อนคือเผ่ามังกรฟ้า รัฐบาลโลก กองทัพเรือ และไซเฟอร์โพ Number Zero หรือที่เราคุ้นปากกันในชื่อ CP0 ครับ ฐานทัพของคณะปฏิวัติเดิม คือที่บาเนโกในแกนไลน์แต่ถูกทำลายโดยกลุ่มโจรสลัดหนวดดำไปแล้วทำให้ต้องย้ายมาอยู่ในเกาะโมโมอิโระอาณาจักรคามาบัคขะ ซึ่งเป็นเกาะที่ซันจิเคยไปฝึกวิชาอยู่ในช่วง 2 ปี time skip กับอีวานคอฟนั่นเอง ลึกๆก็แอบสงสารพี่กุ๊กหัวเหลืองเหมือนกันนะ ส่วนคนที่ค้นพบบานเดโกก็คือจีซัสเบอร์เจดที่แอบลอบขึ้นเรือของคณะปฏิวัติจากเดโรซาและได้ส่งข่าวไปบอกหนวดดำว่าพบรังของคณะปฏิวัติแล้ว หนวดดำจึงยกพวกเพื่อจะมาตีกับคณะปฏิวัติ แต่ก็มาพบกับฐานที่ว่างเปล่า แถมดันไปปะกับ CP0 ที่มีสายข่าวลึกลับโทรไปแจ้งว่าพบฐานทัพบานเดโก้แล้วดราก้อนแจ้งเองหรือเปล่าวะ ทำให้กลุ่มโจรสลัดหนวดดำปะทะกับ CP0 แต่กลุ่มโจรสลัดหนวดดำก็ได้หนีไปหลังจากปะทะกันได้ไม่นาน ส่วนเรื่องเรือลำหลักของคณะปฏิวัติมีชื่อว่าเวียนโตแกนมาหรือวินแกนมาภาษาอังกฤษ โดยเวียนโตในภาษาสเปนหรือวินในภาษาอังกฤษ แปลว่าสายลมครับ ทุกครั้งที่ดราก้อนปรากฏตัวจะมีลมหรือไม่ก็พายุพัดมาเสมอ เราก็ได้เห็นมาหลายครั้งแล้วนะ ว่าดราก้อนกับลมเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกัน ไม่ว่าจะในมังงะตอนที่ 100 ที่เขามาช่วยลูฟี่จากสโมเกอร์ ตอนที่ 587 ที่ช่วยพวกคนที่ติดอยู่ในเกตเทอร์มินอล และตอนที่ 794 ฉากย้อนอดีตของซาโบ ตอนที่ดราก้อนได้ช่วยซาโบไว้ มีสายลมแปลกๆพัดอยู่ข้างดราก้อนด้วย ก็อาจจะเป็นพลังจากผลปีศาจก็ได้ครับ อันนี้ก็ต้องรอเฉลยจากโอดะในอนาคตอีกที ก็ไม่กล้าฟันธงเยอะ แต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงครับ ปัจจุบันคณะปฏิวัติได้แทรกซึมเข้าไปในลิเวอรี่ เพื่อที่จะประกาศสงครามกับเผ่ามังกรฟ้า ถ้าเพื่อนๆลองไปอ่านตอนที่ 905 ในตอนท้ายๆ จะเห็นวิธีการแทรกซึมของซาโบ คราสึ และมอรี่ ที่ได้แทรกซึมเข้ามาในลิเวอรี่ครับ แต่ในวันที่ 4 ของลิเวอรี่เหล่าแม่ทัพของคณะปฏิวัติ ได้ปะทะกับพลเรือเอกฟูจิโทระและเรียวคุเกล เพื่อที่จะช่วยเหลือบาโทโลมิวคุมะ ส่วนตัวผมคิดว่าซาโบกะจะมาทำตามแผนที่วางไว้นั่นแหละ แต่ด้านมาเจอคุมะในสภาพที่โดนเผ่ามังกรฟ้าใช้งานเป็นทาสอยู่ พวกเขาเลยคิดว่าจะช่วยพวกพ้องก่อน ก็ตอนนั้นสติซาโบก็ขาดไปเลยนะ เหตุนี้ทำให้ต้องปะกับพลเรือเอกแบบตรงๆ ซึ่งไม่ใช่วิธีของคณะปฏิวัติเลยครับ ที่ปกติจะแทรกซึมและคอยเคลื่อนไหวแบบเงียบๆแทน เราก็ยังไม่รู้ว่าดราก้อนมีความเกี่ยวข้องกับลมหรือเปล่า แต่ชื่อของเรือยังมีความหมายว่าสายลม มันก็น่าสงสัยอยู่นะ ส่วนค่าหัวของดราก้อน อันนี้หลายคนสงสัยมาก คือผมก็เคยพูดไว้บ้างแล้วนะคลิปก่อนๆ ซาโบค่าหัว 602 ล้าน หลายคนมองว่าน้อยนะ ถ้าเทียบกับการที่เป็นศัตรูกับรัฐบาลโลกโดยตรง แล้วเพื่อนๆก็ลองเอามาเทียบกับดราก้อนว่า ถ้าอยู่ๆเฉลยค่าหัวของดราก้อนออกมา 3,000 ล้านแบบเนี้ย มันจะสมเหตุสมผลไหม แบบว่าเบอร์ 2 ของคณะปฏิวัติค่าหัวแค่ 602 ล้านเอง ผมว่าไม่ได้แปลกนะ ดูอย่างเอสกับหนวดขาว เอสค่าหัว 550 ล้าน หนวดขาวค่าหัว 5,046 ล้าน มันแปลกตรงไหนครับ อยู่ที่การกระทำที่ส่งผลต่อรัฐบาลโลกมากกว่า เพราะคนที่ขับเคลื่อนเหล่าคณะปฏิวัติจริงๆ ก็คือดราก้อน ค่าหัวจะโอเวอร์หรือเยอะสุดก็คงไม่แปลก ผมพูดถูกไหม ประเด็นนี้ผมคิดว่าเคลียร์นะ บทบาทของดราก้อนในอนาคตจะมีส่วนช่วยให้ลูฟี่กลายเป็นราชาโจรสลัดได้ไหม คงต้องรอดูกันต่อไปครับ แต่ผมว่าดราก้อนคงปล่อยลูกตัวเองเลยเนาะ อยากทำอะไรทำเลยฟี่ลูกพ่อ ลูฟี่เองก็เพิ่งเคยเห็นหน้าพ่อของตัวเองครั้งแรกในหน้าหนังสือพิมพ์ด้วย เห็นบ่นว่าหน้าไม่เห็นจะเหมือนตัวเองเลยเฮ้อเอ็นดูว่ะ นี่ก็เท่ากับว่าลูฟี่กับซาโบถูกช่วยโดยดราก้อนไว้ทั้งคู่เลยนะ แถมซาโบยังได้รับการดูแลอย่างดีและถูก train จนกลายเป็นเบอร์2ของคณะปฏิวัติอีก นอกจากนี้โรบินเองก็เคยไปอยู่กับคณะปฏิวัติในช่วง time skip 2 ปีอีก เส้นใหญ่ลาดหน้าเลยครับกลุ่มหมวกฟางเนี่ย ผมรู้เว้ยว่ามีบางคนผิดหวัง อยากให้ผมพูดประมาณว่า เอ็มเนี่ยคือแม่ของลูฟี่ เป็นเมียของดราก้อน <laughs> ฉันทำไม่ได้ โอเค ประมาณนี้แหละ ก็หวังว่าจะชอบกันครับ อยากรู้อะไรถามได้เลย ถ้ารู้ผมก็จะตอบให้ไว แต่ถ้าผมไม่รู้หรือไม่แน่ใจ ผมจะเล็งหาข้อมูลที่ถูกต้องมาตอบให้ครับ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัว Shandian ครับ งั้นวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ซีรีส์กลุ่มโจรสลัดผมแดง บาย